สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะชั่นกับน้องเบ173 อีกวงหนึ่งที่เป็นลูกรักของเราเสียงเล็กเสียงน้อยมาก พอลูก comeback ทั้งทีแม่ก็ต้อง support แม่ก็ต้องอวยน้องตลอดเวลา แม่ต้องอวยลูกคนนี้ตลอดจริง ๆ แล้วเนี่ยในค่ายป๊อกเนี้ยเราก็ยังมี main ลูกสาวอีกวงหนึ่งคือลูกสาวไดอาจริงๆเราครั้งนี้เราแอบคาดหวังว่าการ comeback ถัดมาหลังจากน้องเบเพลงฉลามเพลงที่แล้วเนี้ยเราก็คิดว่าครั้งนี้มีกำหนดการเรียบร้อยไปแล้วว่าลูกสาวไดอาจะมีการ comeback แต่สุดท้ายก็คือนั่นแหละค่ายก็มีความผี ก็มีการอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายน้องเบย์ก็มาแบบว่าสายฟ้าแลบสายฟ้าผ่าแต่กลัวมากว่างานจะไฟเผา แต่พอเห็น teaser เท่านั้นแหละ โอ้ว้าว โอ้ตกใจมาก teaser คือแบบทำไมอลังการขนาดเนี้ยคือผิดคาดมากเพราะรู้ไหมตอนน้องๆ comeback ครั้งแรกกับเพลงฉลามเพลงจอเนี่ยรู้สึกว่าคอนเซปต์ MV ต่างๆ ตกใจโอ้โหเหมือนลด cost เบาๆ คือ MV เหมือน performance video ธรรมดาเลยเธอ แค่ถ่ายบนดาดฟ้า แล้วเชื่อไหมว่าซีนดาดฟ้าซีนนั้นน่ะตอน MV พี่ซงกาอินก็ร้องเพลงดาดฟ้าเหมือนกันจ้าที่เป็นเวอร์ชัน MV ของพี่ซงกาอินน่ะก็ร้องบนดาดฟ้าเหมือนกันก็คิดว่าเอ๊ะเช่ารอบเดียวแล้วก็นี่เลยเหรอถ่ายพร้อมกันเลยเหรอหรือว่ายังไง และไม่ใช่แค่นั้นเธอใน MV ของน้องโดที่เป็นเพลง intro ของบัมจอเนี่ยก็ถ่ายบนฉากดาดฟ้าเหมือนกันก็เลยงงว่า location คือซื้อมาโลเดียว แล้วก็ถ่ายวนๆกันไปอะไรอย่างนี้เหรอคือครั้งแล้วคือกดบล็อกมากคือลด cost คือตกใจ ไม่คิดว่าจะลด cost อะไรขนาดนี้แต่กลับมาครั้งนี้คือ teaser แบบ เห็นแล้วแบบ คือมีความกรุ้มกริ่มในใจมากว่ารอบนี้ลูกฉันจะมาแล้วหรือเปล่าคือต้องมาแล้วนะ จริงๆแล้วน้องควรจะมาตั้งแต่사랑한다ตั้งแต่การ comeback ครั้งแรกของน้องเบย์ควรจะเป็นแบบว่าคือเพลงที่แบบเธอ사랑한다 feeling มีกลิ่นอายความแบบรุ่นพี่อย่างบิ๊กแบงคือมันมีความแบบเธอมันมีความ mass อะมันควรจะปังมาก จริงๆแล้ว Crush on You ก็ควรจะปังแล้วด้วยนะเพราะว่าคือเปิดมาคือเพลงต่างๆมันมีความแบบโอ้โห คือมันมีท่อนฮุกอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบมีความหลอนหูมากท่าเต้นต่างๆควรจะแบบปังมากน้องเบย์ทำไมไม่ปังคืองงงที่สุดงงถึงความแบบคือนั่งคิดจะเอ๊ะทำไมทำไมทำไม จริง ๆ เพลงจอเนี่ยสำหรับเราอะคือแอบมีความเป็นคือมีความแตกต่างจาก2เพลงแรก แต่มันก็มีความเท่ในตัวเองเธอเป็นเพลงหนึ่งที่มีกลิ่นอายความแบบวักวาคือแบบคือเราฟังรู้สึกว่ามันก็ฮึกเหิมและหลายๆท่อนอะรอบแรกอาจจะฟังแบบเอ๊ะอยู่ในใจใช่ปะแต่ฟังไปฟังมาเธอมันมีความลงตัวบางอย่างที่แบบเสน่ห์จริงๆ เพลงจอเป็นเพลงหนึ่งที่มีความเสน่ห์การกลับมารอบนี้กับเพลง Dash ที่เพลงโปรโมทเนี่ยถ้าเห็นภาพ teaser มันจะเป็นจักรวาลอวกาศใช่ปะเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยแอบกลับย้อนกลับไปเหมือนแบบว่าเข้ากับ2เพลงแรก Crush on You กับเพลง사랑한다เนี่ย2เพลงนี้ก็จะมีความเป็นกิมมิคอวกาศเหมือนกัน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนฉันก็แบบว่าเอิญมีบ้านน้องเบย์ตรงนี้พอดีเลยจ้า อันนี้คือ Crush on You ที่เราบอก แล้วก็นี่คือ사랑한다โอ๊ยกลับหัวขอโทษนะลูก อันนี้คือ사랑한다เห็นป้าสองอันนี้ก็คือเหมือนแบบเข้าด้วยกันอ่ะ มันมีความแบบว่า MV ต่างๆคือมีความแบบเชื่อมโยงหาถึงกันใช่ปะแต่ต่อมากับเพลงจอ ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงฉลามจ้ากลับหัวอีกแล้ว ก็คือโอ้ถูกต้องแล้วจ้าอุ้ยการหล่นขอโทษนะลูก ก็คือแบบว่าเพลงจอเนี่ยบั้มเนี้ยรู้สึกว่ามีความเป็นจักรวาลคู่ขนาน เป็นแบบว่าจักรวาลโลกแบบว่าฉลามดุเข้าใจป้ามีความแบบโอ้โหดุดันมาก ไม่เหมือนสองเพลงแรกที่จะมีความแบบว่าละมุนละมุนอะไรเงี้ยคือมีความว่าท่อนเพลงต่างๆมีความแบบหลอนหูใช่ป่ะแต่ฉลามก็คือมาอีกแนวนึงที่มีความเท่แต่การกลับมารอบนี้ในใจคิดว่าแบบเห็นฟัง teaser ไปอ่ะมันต้องดีแน่ๆเลยแล้วไม่ใช่แค่นั้นน้องนำเธอหรือลูกโดของฉันนี่เองนั่นแหละคือ produce เพลงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เรามาดูความปังของลูกๆทั้งหมดทุกคนกันดีกว่าว่าการ comeback รอบนี้ลูกๆทั้ง9คนน้องเบมาในรูปแบบไหนแต่สำหรับใจแม่แบบ เรามา support ไปด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นก็เราฟังเพลงน้องเบ173กันด้วยเธอมาดูดีกว่าค่ะมาเลยจ้า เห็นโลโก้ก็คือแบบอารมณ์ขึ้นแล้วนะโมโหอ๋อถ้าใครเห็นห้องเราแปลกๆคือ ไฟห้องที่แล้วที่เราอัด reaction น่ะไฟเสียเธอ ก็เลยต้องมาอัดห้องนี้แทน มาเถอะโม ตื่นเต้น ตอนนี้ท้องฟ้าก็มีความแบบคำรามคำรามนะโอ้โห ทุกคนมาอวยกับน้องเบกันเลยเหรอเนี่ยท้องฟ้าก็มาอวย เธอดู CG ดิ คิดถึงเหมือนตอนจักรวาลแรกที่ตอนเพลง Crush on You อ่ะโอ้ บานบานบานโอ้ ก็หล่อมาก จ้า โอ้ นี่คือฟังรอบแรกก็ปิดหูแล้ว โอ้ยพี่มูจินดีมาก โอ้ยโดฮา คือรอบนี้ดูทุกคนดูแบบโอ้ โตกรอบที่แล้วอีกอะฉลามว่าโตแล้วนะ เต้นบนจรวดเลยจ้ะไม่ใช่ยานอวกาศรถไฟอวกาศ โอ้ยอยู่จนดี โอ้ยจุนซอมา โอ้แล้วเท่มาก โอ้ยน้องโดนลูกแม่ โอ้ยน้องบิดดี โอ้ยท่อนนี้ดีมาก คิดถึงแบบว่ามิสเตอร์พอตเตอร์ของไดอาเลยอ่ะ อ๋อ แต่ โอ้ยท่าเลยดีมาก โอ้ยเพลงนี้เหมือน ใช่ว่าเพลงเนี้ยจักรวาลเดียวกับฉลาม มันมีความแบบทับซ้อนคล้ายๆกันอยู่ อะไรอ่ะ โอ้ ปึก มีความตัดอารมณ์ เฮ้ยเธอแต่ละท่อนมีความแบบคำว่ากิมหมุกกิมหมุกแล้วจ้ะกิมมิกดีมาก ฮันกรดี ฮันกรผมทองคือดี ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนตามลูกกันนะ น้องบิดดีมาก โอ้ รู้สึกว่าท่อนแรปเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก ท่อนฮุกเนี่ย โอ้ยเจมินดี ชอบเจมินผมดำมากเจมินผมดำคือดี ชอบท่อนบิดตัวนี้มากอ่ะ มันเหมือนเป็นการปูก่อนที่จะเล่าอารมณ์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย โอ้ อนาคตใหม่ต้องมาแล้วลูก โอ้ยยังซอดีมาก โดฮานะ อ๋ออ๋อ อ๋อ เพราะเพลงนี้มีจังหวะไอ้นี่เหมือนกันเนาะจังหวะให้แบบมีความลุ้นว่าจะไงต่อไปตลอดตลอดโอ้ แต่จีจีบางฉากก็ตอนที่เป็นซีนเต้นอันเนี้ยแอบแบบนิดนึง มีความโดดๆนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรแม่ให้อภัยได้ ว้าวว้าว ว้าว สมอ สุกเร็วมาก เอาดีป่ะเพลงรอบนี้รู้สึกว่ามันมีกิมมิคหลายอย่างที่มีความเก๋มาก รถไฟจะไปไหนต่อแม่อยากรู้มาก ทุกคนเห็นที่เราเห็นไหม เธอมันมีหลายท่อนที่มีความว่าเล่นกับจังหวะโทนเสียงคือเราจำได้ที่เราในเพลงนี้ที่จำได้ท่อนคือท่อนแดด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 อะไรอย่างเงี้ยมันมีการโทนเสียงไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้นคือมีความเก๋มันเป็นความเก๋ที่คิดว่าถ้าใครได้ฟังอ่ะท่อนแบบตรงเนี้ยมันจะมีประมาณกิมมิค1 2 3ที่เป็นประมาณแบบเนี้ยฉันคิดว่าถ้าใครได้ฟังหลายรอบหรือว่าใครได้แบบว่าหน้าใหม่ผ่านไปผ่านมาได้ยินเพลงตอนท่อนเนี้ยฉันว่าหลอนหูหลอนหูมากแล้วท่อนที่เป็นน้องบิดกับพี่ยองซอที่เป็นสายเสียงอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นความเสียงที่มีความเล้าเราให้เรารู้สึกว่าท่อนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเป็นท่อนเมิดได้ดีมากและไม่ใช่แค่นั้นเธอในเพลงนี้มันจะมีจังหวะให้เราลุ้นตลอดเลยแต่ไม่แน่ใจว่าลุ้นใน MV เท่านั้นหรือเปล่าหรือว่าในเวอร์ชันเพลงก็มีเหมือนกันแต่มีความลุ้นว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นถือว่าทำได้ดีมากแม่ก็หวังนะหวังว่าอยากให้เพลงนี้ mass มากและเพลงนี้รู้สึกว่าจักรวาลเพลงนี้แอบดันแบบว่า MV อะโทน MV อ่ะแอบเข้ากับสองเพลงแรกใช่ปะแต่สไตล์เพลงอ่ะแอบเข้ากับเพลงฉลามรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นจักรวาลเดอะฉลามเรื่องเพลงอ่ะแต่แค่ MV อ่ะเหมือนสานต่อกับตอน2เพลงแรกอ่ะจริงๆแล้วถ้าฉลามมาทำ MV เกี่ยวกับอวกาศด้วยนะก็จะถือเป็นแบบเนื้อเรื่องแบบเดียวกันเลยอ่ะเหมือนแบบว่าน้องๆไปด้วยกันเลยในเรื่องเดียวกันเพราะว่าเพลงแรกตอน Crush on You ก็มีการแบบนั่งจักรวาลจรวดอย่างงี้ใช่ปะส่วนเพลงที่2เนี่ยก็มีความเป็นแบบเล่นกับดวงดาวหรืออะไรสักอย่างนึงแต่เพลงเนี้ย ก็จะมาแบบว่า feel แบบว่าน้องๆกำลังจะมุ่งหน้าไปจากที่หนึ่งแต่คิดว่าน้องเนี่ยมุ่งสู่จักรวาลแน่นอนน้องเบคือแบบ ไปละไปเหนือละทุกคนถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องเบย์อยากให้ทุกคนช่วยกันฟังเพลงนี้จริงๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า support น้องเบย์กันเยอะๆไปช่วยปั่น MV กันเถอะคิดว่าเพลงนี้มันต้องมาแล้วไหมอะโอ้ยเธอใจแม่นี่ตอนดู MV รู้สึกแบบมีความรู้สึกว่ามันดีทุกอย่างเลยอะถึง MV จะมีบางฉากที่ติดว่าแบบมันแอบโดดๆนิดนึงแอบลอยๆ CG แอบลอยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับที่เป็นแบบแฟนคลับน้องเบย์แล้วก็แบบว่าเราก็มองข้ามจุดที่แบบว่านิดๆหน่อยๆได้คือเราอยากอวยลูกอะคือทุกอย่างคือแบบส่งขนาดนี้แล้วน้องแต่ละคนรอบนี้คือแบบรอบที่แล้วว่าตอนฉลามว่าโตแล้วว่าหล่อเท่แล้วนะรอบนี้ขึ้นกว่ายิ่งกว่าอีกทั้งที่การ comeback สองรอบเนี้ยไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้นสำหรับเรานะแต่น้องๆเท่ได้ขนาดนี้โตได้ขนาดนี้เธอต้องตกแฟนคลับได้เยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็เรามา support น้องเบย์กับเพลงใหม่กับเพลง DaSH ดีกว่าเข้า YouTube ไปช่องน้องเบย์173แล้วฟังเพลง DaSH แล้วไม่ใช่แค่นั้นไปปั่น YouTube กันแฟนคลับน้องเบย์เราไปปั่นๆด้วยกันแล้วอยากบอกว่าเราได้มีการทำ recap เพลงสั้นๆของน้องเบย์ลงในช่อง TikTok ก็ด้วยว่าเป็นการโปรโมททางอ้อมเหมือนกันว่าน้องเบย์มีเพลงไหนที่ปังที่ mass บ้างก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเรา recap เพลงไหนบ้างก็สามารถติดตามในช่อง TikTok ได้เลยแล้วสำหรับคลิปนี้ที่ reaction น้องเบย์ก็หวังว่าการ comeback ครั้งนี้ของน้องเบย์จะประสบความสำเร็จมีแฟนคลับเยอะๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแม่คนนึงแหละจะ support หนูไม่เสื่อมคลายแน่นอนและบั้มใหม่มาเดี๋ยวแม่ก็จะ support ซื้อเก็บแน่นอนเธอส่วนนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเธอแล้วคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือทายเพลงนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากน้องเบย์เพลง DaSH เลยเข้า YouTube DaSH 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 รับรองเธอมันแน่นอนขอบคุณทุกคนมากที่ support น้องเบย์จ้าบ๊ายบาย
널 자극할수록 더 짙어지는 fantasy.